สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลิน Play and Learn นะครับ Play คือความบันเทิง Learn คือสาระนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะวิดีโอซึ่งจะ คิดว่าน่าจะนำเสนอต่อเนื่องเป็นชุดนะฮะ มาชมพระสมเด็จ ที่มีเนื้อแตกต่างกันทั้ง 10 ชนิดนะครับซึ่งบางชนิดเนี่ยก็จะหาชมได้ไม่ง่ายนักนะฮะเพราะว่าบางชนิดเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมจากผู้ นัก สะสมอนุรักษ์นะหรือว่าในเรื่องของพุทธพาณิชย์มากนักนะครับแต่ว่าถ้าใครได้ศึกษา พระสมเด็จนะที่ ลึกแล้วก็ศึกษาด้วยความศรัทธาอนุรักษ์เนี่ยนะก็ถือว่า เนื้อที่ผมจะมานำเสนอนั้นเป็นเนื้อที่สวยงามน่าสนใจแล้วก็บางเนื้อนะก็ค่อนข้างหายากนะครับเรามาดูครับองค์แรกว่านะเป็นจะเป็นเนื้ออะไรนะครับนี้นะครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะท่านผู้ชมที่บอกเป็นพิมพ์ใหญ่เราสังเกตง่ายๆนะท่านผู้ชมจะมี ชายจีวรใช่ไหมท่านผู้ชมบริเวณนะ เข่าซ้ายนะต่อมาจากศอกซ้ายนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ องค์นี้เนี่ยนะฮะเป็นพุทธศิลป์นะเป็นพุทธศิลป์ลักษณะรัตนโกสินทร์นะฮะท่านผู้ชมเรามาดูว่า พุทธศิลป์รัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะตามหลักที่ผมได้อบรม นะได้รับความรู้มาคือ ซุ้มเนี่ยจะใหญ่ซุ้มใหญ่ค่อนข้างหนานะท่านผู้ชมแล้วก็พระพักตร์เนี่ยจะเป็นคล้ายๆผลมะตูมนะผลมะตูมใหญ่เรียวนะครับแล้วก็พระเกศเนี่ยจะมีการสะบัดไป ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับท่านผู้ชมด้านซ้ายส่วนแขนนะแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยลักษณะจะล่ำนะครับล่ำเป็นคล้ายๆเป็นมีกล้ามนะอันนี้คือจุดหนึ่งนะที่เราพิจารณาได้ว่าเป็นพระยุครัตนโกสินทร์นะฮะ เข่าซ้ายฮะเข่าซ้ายจะใหญ่คล้ายๆกับ พุทธศิลป์อู่ทองนะฮะแล้วก็จะมีชายจีวรขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เราพิจารณาดูนะที่ใต้เข่านะครับและใต้ ฐานบัวลูกแก้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมไม่มีเส้นนะไม่มีเส้นนิสีสนะ นะก็จะ เข้าเป็นไม่เข้าเป็นลักษณะพิมพ์พระประธานก็คือพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะฮะซุ้มเนี่ยนะฮะ หนานอกจากหนาแล้วเราสังเกตดูนะว่าทางด้านขวาองค์พระเนี่ยนะ จะ มีการนะ เอียงเข้าหานะเอียงเข้าหาองค์พระเล็กน้อยจะคล้ายๆกับรัตนโกสินทร์คล้ายๆกับสุโขทัยนะเพราะฉะนั้นองค์นี้เนี่ยพุทธศิลป์ก็จะไปทางสุโขทัยรัตนโกสินทร์นะท่านผู้ชมอันนี้ผสมผสานกันนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะทีนี้ที่บอกว่าเนื้อนะท่านผู้ชมเนื้อเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อปูนนะท่านผู้ชมนะฮะ ที่บอกว่าเป็นเนื้อปูนเราสังเกตได้จากจุดที่ไม่มีคราบกรุนะไม่มีคราบกรุจับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะทีนี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยที่เป็นสีจะมีสีออกน้ำตาลเข้มเนี่ยนะท่านผู้ชมแล้วมีสีเหลือง สีขาวที่เป็นคราบแคลไซต์นะที่จับขึ้นมาเนี่ยก็คือพระองค์นี้ท่านผู้ชมครับเป็นพระที่สร้างแล้วบรรจุกรุ นะว่าแต่อยู่ในกรุนี่อาจจะไม่นานมากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมก็อาจจะได้ถูกค้นพบขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคราบกรุนะฮะอาจจะเป็นพวกน้ำสนิมนะน้ำสนิมโลหะต่างๆที่อยู่ใน น้ำนะที่แช่อยู่หรือว่าอาจจะเป็นสนิมจาก มวลสารในเนื้อพระเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาจับนะฮะแล้วก็พระองค์นี้เนี่ย อาจจะมีการล้างบ้างเล็กน้อยนะฮะก็คือผู้ที่อนุรักษ์มาแรกๆเนี่ยนะก็คือ นิยมที่เก็บลักษณะพระไว้ให้เป็นธรรมชาติคือพบเจอยังไงเห็นยังไงนะก็จะลักษณะเก็บไว้เป็นอย่างนั้นนะฮะเรามาดูกันนะครับผู้ชมวันนี้นะฮะ ส่วนลักษณะอื่นๆนะฮะลักษณะเขาลักษณะฐานต่างๆนี่ก็จะไม่เน้นไปมากนะครับเพราะว่าอันนี้จะมาเน้นที่เนื้อนะครับท่านผู้ชมเรามาดูชมกันครับ ท่านผู้ชมครับถ้าดูด้วยตาเปล่าโดยที่เรายังไม่ใช้กล้องเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเจนนะลักษณะพระเนี่ยนะแน่นอนว่าลักษณะผิวต่างๆเนี่ยเป็นน่าจะเป็นไม่ใช่พระใหม่นะเป็นพระเก่าค่อนข้างแน่นอนนะครับลักษณะที่โดนน้ำแช่เนี่ยนะจะเป็นพระใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเนื้อเนี่ยก็จะไม่คงทนอยู่แบบนี้นะฮะอันนี้คือข้อสันนิษฐานที่เราสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นพระสมเด็จที่สร้างในยุคสมเด็จพระโตพรหมรังสีนะครับทีนี้เรามาลองใช้กล้อง 10x ดูนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะฮะท่านผู้ชมครับอาจจะ ผมใช้แท็บเล็ตนะฮะเพราะนั้นเวลาถ่ายด้วยแท็บเล็ตในกล้องมันจะไม่อยู่กลางนะฮะ บันทึกในกล้องจะไม่อยู่กลางพอดีผมอาจจะยกขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นมีสั่นบ้างนะท่านผู้ชม อันนี้นะไม่ใช่ว่าติดสุราอะไรนะครับ ท่านผู้ชมมาดูนะครับเห็นไหมครับลักษณะนะที่เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยนะท่านผู้ชมดูว่าลักษณะ ดูด้วยกล้อง 10x เนี่ยเราจะเห็นนะเราเห็นองค์ประกอบนะของผิวพระเนี่ยมากขึ้นนะ ท่านผู้ชมสังเกตดูด้านขวาองค์พระบนเนี่ยหรือซ้ายมือเราเห็นไหมเราจะเห็นว่า มีรอยแคลไซต์นะที่ ส่วนหนึ่งขึ้นมานะแล้วอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นน้ำนะที่แช่อยู่ในจับลงไปลักษณะผิวที่เราพอเห็นได้เนี่ยลักษณะจะเป็นปูนนะฮะ ไม่ใช่เนื้อหนึกนะฮะไม่ใช่เนื้อหนึกแล้วท่านผู้ชมลองดูนะฮะที่บริเวณผนังด้านในระหว่างซุ้มมาที่พระพักตร์หรือว่าพระเกศเนี่ย จะเห็นว่านะฮะจะมีลักษณะเป็น จะเป็นอะไรฮะเป็นอาจจะเป็นเดิมเป็นฟองขึ้นมาแล้วก็อาจจะแตกนะฮะ อาจจะเป็นฟองของแคลไซต์อะไรก็ตามเนี่ยขึ้นมาแล้วก็แตกออกไปเราจะเห็นชัดเจนว่าเนี่ยนะฮะลักษณะเป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะ ว่าลักษณะพระบรรจุกุที่มีน้ำแช่เนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีสีเห็นไหมสีเหมือนสนิมสีน้ำตาล นะสนิมของมวลสารต่างๆที่อาจจะเป็นโลหะ นะฮะทางด้านขวาองค์พระเห็นไหมครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยมีสนิมมากก็จะเป็นลักษณะของแคลไซต์ นะฮะหรือลักษณะของหินปูนต่างๆที่อยู่ในน้ำด้วยส่วนหนึ่งแล้วขึ้นมาจากพระเนี่ยผิวพระในส่วนหนึ่งเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูสวยงามมากแล้วก็ ซุ้มเนี่ยจะมีการอะไรฮะกร่อนไปนะฮะมีการกร่อนไปด้วยอาจจะแช่น้ำก็พอสมควรนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วก็ ดูบริเวณซอกแขนฮะทางด้านขวาองค์พระเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะลักษณะธรรมชาติว่านี่คือลักษณะที่ ผิวที่ ลายโป่งขึ้นมานะฮะ โป่งขึ้นมาลักษณะที่แช่น้ำเนี่ยเห็นชัดเจนนะฮะถ้าเป็นผิวที่นะผึ่งแห้งๆเนี่ยคงไม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราสันนิษฐานได้ชัดเจนเลยว่าอันนี้คือต้องถูกแช่น้ำท่านผู้ชมเห็นไหมครับเรียกว่านะฮะบริเวณ ใต้ วงแขนนะฮะระหว่างวงแขนแล้วก็ตักเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าชัดเจนว่าเป็นแผ่นนะฮะเป็นแผ่นที่ร่อนมา จากการแช่น้ำเนี่ยงดงามมากนี่ธรรมชาติมากท่านผู้ชมครับเรียกว่าพระลักษณะนี้เราก็จะหายากนะเพราะว่า นักอนุรักษ์นะหลายท่านเนี่ยก็บางครั้งก็มักจะเอานำไปล้างนะท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะที่เรา นักอนุรักษ์หรือว่าคนที่ชอบพระลักษณะผิวแบบนี้เนี่ยนะ ที่มาสะสมและนำมาบูชานะครับอันนี้ก็คืองดงามนะฮะท่านผู้ชมทีนี้มาดูด้านหลังนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมว่า ลักษณะเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อปูนเห็นไหมฮะเนื้อปูนชัดเจน ถ้าเป็นเนื้อหนึกเนี่ยก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นก้อนผลึกๆนะอันนี้คือเนื้อปูนนะฮะ แล้วก็คิดว่าก่อนที่จะไปแช่น้ำเนี่ยน่าจะตึก อะไรตากจนแห้งแล้วนะถึงได้นำไปแช่น้ำนะฮะแล้วก็เราลงมาดูด้านข้างท่านผู้ชมครับเห็นไหม เราจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยฮะเป็นเนื้อปูนนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เนื้อลักษณะจะ มีรอยแยกนะฮะรอยแยกนะครับแต่แน่นอนว่าเนื้อพระที่จะแช่น้ำได้นี่ต้องเป็นเนื้อที่แห้งสนิทแล้วก็มีความทนทานนะฮะถึงจะแช่น้ำได้นะครับ
เรามาชมภาพขยายจากกล้องขยายกำลังสูงท่านผู้ชมครับมาดูนะครับ บริเวณพระพักตร์นะท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมเราจะเห็นว่านะฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะ เราจะเห็นชัดเจนว่าจะมีลักษณะผิวด้วยนะฮะผิวบริเวณหน้าเนี่ยฮะพระพักตร์เนี่ยนะฮะก็จะมี คราบของนะฮะ ของสนิมนะของมวลสารต่างๆที่จะเป็นโลหะหรือเป็นแร่ต่างๆนี่ขึ้น มาจับเห็นไหมท่านผู้ชมครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยฮะทางด้าน พระพักตร์ด้านขวานะมุมบนเนี่ย ก็จะเป็นแคลไซต์ที่ขึ้นมาชัดเจนเป็นคราบอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วก็โดยรอบนะฮะโดยรอบของพระพักตร์เนี่ยนะท่านผู้ชม นะแล้วก็ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะลองสังเกตดูว่าอย่างบริเวณ ผนังนะท่านผู้ชม นะฮะ ผนังด้านนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมดูด้านนี้นะฮะ นี่นะฮะเราเห็นชัดเจนว่า นี่คือเนื้อนะเนื้อจะเป็นเนื้อปูนนะฮะแล้วก็แคลไซต์บริเวณนี้จะขึ้นมาจับนะคือแคลไซต์ส่วนหนึ่งนะที่ผมได้ อธิบายไปว่าเป็นแคลไซต์ส่วนหนึ่งมาจากเนื้อพระเองแล้วก็จากน้ำนะในน้ำนี่จะมีหินปูนนะ แช่อยู่ในขึ้นมาบริเวณที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ เราลองมาดูที่บริเวณพระเกศนะท่านผู้ชม พระเกศเนี่ยก็จะชัดเจนว่าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะเป็น แคลไซต์ที่เป็นหินปูนเนี่ยค่อนข้างจะหนาเห็นไหมธรรมชาติแล้วก็ รอยแผ่นเนี่ยที่ลักษณะเป็นน้ำแช่น้ำแล้วเป็นฟองเนี่ยเราเห็นชัดเจนมากเห็นไหมครับว่าลักษณะพระที่ถูกแช่น้ำอยู่ นะตอนนี้เรามาดูว่าลักษณะผิวที่เป็นสนิมนะเป็นคราบสนิมเนี่ยเราจะเห็นมวลสารอย่างอื่นไหมนะเราดูกันนะฮะ เดี๋ยวบริเวณนี้เนี่ย จับเยอะนะฮะรอยน้ำรอยสนิมต่างๆสนิมแร่สนิมเหล็กมวลสารเนี่ยจับนะชัดเจนบริเวณนี้ท่านผู้ชมครับบริเวณนี้เนี่ยนะฮะ เราดูซิครับว่าจะเป็นอะไรดำๆนะ ฮะ อันนี้น่าจะเป็นโลหะท่านผู้ชมครับเงาขึ้นมาสีดำๆเนี่ยนะฮะซึ่งเราคาดว่าที่เรียกว่าเหล็กไหลไพลดำนะบริเวณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับสีดำเนี่ยชัดเจนนะฮะขึ้นมานะฮะเราดูไปเลื่อนไปดูนิดนึงบริเวณผนังอื่นๆนะฮะเรามาดูนะครับ จุดนี้นะฮะจุดนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแร่นะฮะเป็นแร่ที่เป็นสีดำอยู่ท่านผู้ชมครับบริเวณนี้นะฮะเห็นนะฮะค่อนข้างชัดเจนที่อยู่บริเวณขาวที่เป็นแคลไซต์ขึ้นมานะฮะจุดนี้นะฮะ ทั่วไปเนี่ยจะเป็นแร่สนิมนะสนิมของมวลสารที่เป็นเหล็กหรือเป็นแร่ธาตุต่างๆเนี่ยขึ้นมาเยอะอยู่นะท่านผู้ชม ดูนะครับเรามาดูว่าเราจะพบเห็นอะไรบ้างนะฮะเท่าที่พบได้ นะที่ ไม่ถูกปกคลุมไปด้วยนะลักษณะผิวที่เป็นสนิมนะฮะ นะครับเราดูที่องค์พระนะฮะ ลองมาปรับดูนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ลักษณะนี้นะฮะเราก็จะ เห็นแต่บริเวณที่เป็นนะนี่แคลไซต์นะที่เป็นหินปูนนะครับแล้วบริเวณนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเป็นแสงขึ้นมานะฮะ น่าจะเป็นโลหะนะโลหะสีเงินนะฮะบริเวณนี้จุดนี้เห็นไหมครับที่เราเรียกว่าเหล็กไหลเงินยวงนะฮะบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับบริเวณนะฮะ ซอกรักแร้นะฮะเห็นมีอยู่ 2-3 จุดนะท่านผู้ชมนี่นะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเกล็ดนะสีขาวนะฮะเป็นเกล็ด สีขาวที่เราคาดว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นเปลือกหอยนะ เปลือกหอยดิบนะฮะบริเวณนี้นะฮะ ดูไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะพบอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่านะลักษณะผิวที่เป็นลักษณะสนิมอย่างเงี้ยนะก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าถูกปกคลุมไปนะ แต่ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ ลักษณะพระที่เป็นธรรมชาตินะที่แช่น้ำอยู่นะแช่น้ำอยู่แล้วก็ องค์พระเนี่ยไม่มีการสูบน้ำเรียกว่า ทำให้กร่อนหรือว่าสึกชำรุดไปนะเรียกว่าจะเป็นเสน่ห์ที่สวยงาม นะซึ่ง เราจะหาชมยากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็อาจจะไปล้างนะท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะโดยทั่วไปนะฮะอันนี้ลักษณะสวยงามมากนะท่านผู้ชม ครับ
คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะเรื่องการเรียนรู้ศึกษาพระสมเด็จ นะที่มีเนื้อนะอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อ ที่เป็นเนื้อที่มี ผิวธรรมดานะฮะเป็นเนื้อที่เรียกว่าเป็นพระที่บรรจุอยู่ในกรุนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ละท่านนะว่าจะอนุรักษ์ศึกษาในแนวทางไหนหรือชอบอย่างไรนะฮะแต่ถือว่าอย่างไรก็ตามพระสมเด็จเป็นพระที่ทรงคุณค่าสมควรกับการ อนุรักษ์บูชาสะสมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์ม้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้อาจารย์ม้าครับและอย่าลืม Subscribe เพื่อติดตามคลิปแต่ละคลิปที่อาจารย์ม้าจะมานำเสนอนะครับด้วยความรู้และความเพลิดเพลินวันนี้อาจารย์ม้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ